สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่สวัสดีได้ไหมอะคะ
ได้
เรามาแบบไม่ต้องทางการได้ไหมอะ
เพราะเป็นคนไม่มีมารยาทอยู่แล้ว
ไปได้นะ
เออ
แต่วันนี้เนี่ยรายการเราเปิดวันแรกหลายๆคนไม่รู้จักว่าเอ๊ะชื่อรายการอะไร
ถูกต้อง
เรามีชื่อรายการไหมเธอ
ถูก มี
เฮ้ยมีด้วยเหรอเราไม่ได้
อ๋อเหมือน เตรียม
ไม่ได้เตรียมใช่ไหม
ไม่ได้เตรียม
อ่ะแต่เรามีชื่อบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราชื่ออะไร
ถูกต้องอ่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ โอ้โหบันเทิ
มีท่าด้วยนะคะ
ง
ขออีกรอบนึงขอโอ้โห
โอ้โหบันเทิง
บันเทิ งน่ารักอยู่นะท่า
ถูกต้องเป็นรายการใหม่ของคมชัดลึกเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะเป็นอารมณ์แบบว่าสนุกสนานเมาท์มอย
ก็มาตั้งแต่แรกก็เห็นแล้วว่าไม่มีสาระอะไรเลย
ถูกต้อง
<laughs> เพราะอะไร
ก็อย่าเพิ่งปิด
เปิดมาก็ไม่มีมารยาทด้วยนะคะ
เพราะว่าอยู่ดีก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่ แต่ว่าเราจะเริ่มช่วงแรกกันก่อนเลยวันนี้เราจะหยิบประเด็นไหนมาคุยกัน
กำลังฮอตเลย ไม่ว่าจะเป็นในตัว MV ของเขาเอง อุ้ยพูดแล้วว่ามันเป็น MV
เฉลยเลยค่ะเอาเฉลยเลยวันนี้มา
เป็นเพลงใหม่ของ
คุณพีพีกฤษฏ์นั่นเองแฟนคลับรอแล้ว ไม่ได้รอชมรอด่า เดี๋ยวดูดีว่าจะชอบตรงกันหรือเปล่าฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
ชอบพระเอก
โดนทวงคืนพีพีนะ อย่ามาอย่ามา
โอ้โห
เปิดมานะ นี่ดี
เขายังคงความแบบความสวยของพีพีอ่ะ
คือมันดีคือดูแบบ
เข้าใจปะเรียกสวยได้ไหม
คืออลังอ่ะ นี่นี่ มา
โอ้ยลูกเอ้ย
อุ้ย
อ่า น่ารักนะ
คือจะเป็น feel แบบนักเรียนนอกปะ
คือหวานก็ได้ไงพีพีอ่ะดูดิเธอถ้าทำมา
เออ โอ้ย
ทำไม
โอ้ยนาทีต่อนาทีอีกแล้ว
อันนี้โคบดิวเราทำได้
หรอ
อันนี้เลยก็คือลุกขึ้นยืนอย่างนี้
อแมนด้าไง อแมนด้าไงอแมนด้าทำได้อแมนด้า
ถูกอแมนด้านี้
นะ
เอวเป็นเอว
ดีนี่ดูแพงอ่ะโอ้ย
เธอมองหน้าฉันทำไม
อุ้ยน้ำตาไหล
โอ้โห
อยาก stop อีกอ่ะ หยุด ไป เธออันนี้
ชุดที่สามก็คือเริ่มแบบมีบาดแผล
มันสื่อไง เชือกอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย
ขนาดมีแผลที่หน้ายังสวยอะ
ชาดุก อ่ะ
ความสวยของเธอยังไม่จบแค่นี้
จบ
โอ้โห นี่ คนช่วยดอมเสียงดัง
ดี โอ้โห
ถ้าเปลี่ยนจากพีพีเป็นฉันกับเธอ ลูกวิ่งพัง
คนไม่ดูอ่ะเธอดูปิด
โอ้โห
ดีมาก ไป
แฮชแท็กเลยนะคะสวยยันเงา โอ้โห
อุ้ย
เก่งมากอะลูกเอ้ย
อาลังอาลัง โอ้ซีนนี้ได้ ชูมือ
โอ้โห ตายแล้วลูกเอ้ย
ละมุนมาก
ชอบเลื้อยตามเพลง
อะไรนะ
เลื้อยตามเพลง
ได้เหรอวะ
เขาโผล่กอดกันแล้ว อื
โอ้โห
ม เป็นไง โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
น่ารัก
Hello everyone สวัสดีครับ ผมกองทัพพีคครับ รับบทเป็นคิวจากละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษาครับ รู้สึกยังไงบ้างกับกระแสละครที่ดีมาก ดีใจอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะมีคำไหนนอกจากคำว่าแบบดีใจแล้วก็ชื่นใจ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ ให้การสนับสนุน แล้วก็เอ็นดูตัวละครพวกเราเอ็นดูละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษาครับผม ก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนคำชมนะครับ เพราะว่าคำว่าบ้าบอก็รู้สึกว่าตอนนั้นพี่ก็นอกบทเอา แล้วมันกลายเป็นคำที่มันติดแล้วซึ่งพี่จำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าพี่พูดคำว่าบ้าบอไป อันนี้รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจมากสำหรับคำว่าบ้าบอครับ บ้าบอ ถามว่าหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยครับเพราะว่าเราถ่ายกันมาตั้ง เป็นปีอะครับเราถ่ายกันกว่าจะละคร on กว่าจะ post production เสร็จก็ประมาณ1ปี8เดือน ซึ่งพอผลงานมันออกมาแล้วกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้พี่รู้สึก หายเหนื่อยมากๆเลยแล้วก็ชื่นใจครับผมมีแรงที่จะทำงานต่อไปครับผม ถามว่าดูตั้งแต่ EP แรกไหมดูตั้งแต่ EP แรกเลยครับ ตั้งแต่ teaser แรกเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าพี่จำได้ว่าพี่ตื่นมาประมาณตีห้าเพื่อตีสี่ตีห้าเพื่อมาดู teaser ตัวแรกครับผมพี่ไม่พลาดตั้งแต่ teaser ตัวแรกจนถึงละครจบ รู้สึกว่าพอมันได้ออกมา on air ปุ๊บ พี่ก็เหมือนได้เฝ้าดู ตัวละครได้เฝ้าดูคนคนหนึ่งเติบโตอะครับพี่ก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพี่เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยทำแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกของพี่ด้วยพอได้มาเห็นคิวได้มาเห็นตัวเองในทีวีก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากครับ ชอบอะไรในตัวคิวที่สุดตัวละครของคิวอะครับดำเนิน ชีวิตด้วยความรักเนี่ยแหละครับพี่ว่าพี่ชอบอะไรเกี่ยวกับคิวน่าจะเป็นเนี่ยแหละฮะที่เขาดำเนินชีวิตด้วยความรักครับผม คุณพ่อว่าไงบ้างอะฮะ ก็ คุณพ่อก็หลังจากที่ดูละครจบไปตอนจบนะฮะ คุณพ่อก็เข้ามากอดแล้วก็บอกว่าดีใจด้วยแล้วก็ยินดีด้วยสำหรับแบบละครเรื่องแรกแล้วก็เนี่ยแหละครับเป็นกำลังใจให้พีคสู้ต่อไปแล้วก็บอกมายังไงตั้งแต่วันแรกเป็นยังไงเขาก็ยังบอกอย่างนั้นอยู่ดีว่าตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน ครับตัวใครตัวมันนี่หมายถึงแบบว่าอยากให้พี่ไปหาประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วก็หาแนวทางในการแสดงนะหาแนวทางในการใช้ชีวิตของพีคเองเขาก็เลยบอกว่าตัวใครตัวมันนะลูกครับ ถามว่ามีพ่อเป็นนักแสดงด้วยกดดันไหมพี่ว่าไม่กดดันนะครับพี่ว่าเหมือนเราได้ซึมซับมากกว่าเราได้ซึมซับเขาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ เกิดมาก็คือเอาจริงๆก็คือเหมือนเห็นเขาอยู่ในทีวีแบบตั้งแต่พี่จำได้อะฮะพี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือพี่เห็นเขาอยู่ในทีวีตลอดโตมามันก็เลยเหมือนกับ เหมือนเป็นมรดกสืบทอดกันมาว่าคุณพ่อเป็นนักแสดงแล้วพี่ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นนักแสดงแล้วก็ทำออกมาได้เต็มที่เหมือนกันครับผม ที่ผ่านมาก็จะมี part ของพี่ที่เป็นแบบว่าไอดอลแล้วก็นักร้องนักเต้นอะไรเงี้ยฮะพี่รู้สึกว่าพอได้ ข้ามมาเป็นนักแสดงพี่รู้สึกว่าหลงรักการแสดงครับหลงรักการแสดงเพราะว่าเราได้เป็นอีกคนหนึ่งอะครับได้สวมบทบาทที่ไม่ใช่เป็นตัวเราเอง ก็ในอนาคตพี่ว่า ถ้ามีโอกาสไหนเข้ามาพี่ว่ามันคือโอกาสนะครับโอกาสก็ไม่ได้เข้ามาบ่อยก็รู้สึกว่าอยากจะทำทุกๆโอกาสที่ เข้ามาในชีวิตพีคให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็น part ไอดอลหรือว่าจะเป็น part นักแสดงก็อยากจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้ครับผม สำหรับในอนาคตไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นดราม่าหรือว่าอะไรก็ ครับก็อยากจะทำเต็มที่ที่สุดครับผมแต่ว่าถามว่าพี่ชอบอะไร romantic comedy ครับ ถามว่าเรื่องที่สองกดดันตัวเองไหมพี่ว่าการเป็นนักแสดงมันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งอะฮะไม่ว่าเรื่องนี้เราจะประสบความสำเร็จมากขนาดไหนเรื่องต่อไปก็คือเราเป็น character ใหม่แล้วเราเป็นคนใหม่เรารับบทบาทใหม่เพราะฉะนั้นพี่ว่าพี่ไม่กดดันนะฮะแล้วก็ไม่รู้สึกว่า พี่แค่รู้สึกว่าทำเต็มที่ให้ดีที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้แค่นั้นพี่ก็เนี่ยแหละครับสิ่งที่พี่คิดสำหรับผลงานต่อๆไปล่ะครับผมก็เนี่ยแหละครับก็จะมีทั้งทางด้านเพลงแล้วก็ทางด้านละครในอนาคตก็จะมีอะไรก็อย่างที่พี่บอกไปก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พีคด้วยครับ
มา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 ค่ะ
ยังไง
ขายของค่ะ
วันนี้เพื่อนพูดถึงความสวยแล้ว
อ่ะแน่นอน
เพื่อนต้องขนความสวยมาแน่นอน
นี่ค่ะ UC Cosmetic นะคะของใคร
ของคุณขวัญอุสามณี ปรบมืออวยยศ
เพราะว่าวันนี้นะคะมาแนะนำเลยเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องสำอางแบบออร์แกนิกถูกไหมออร์แกนิกก็คือแบบธรรมชาติทั้งหมดไม่ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะว่านางเคยเล่าว่านางใช้เองแล้วก็ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวที่จะออกไปสู่ตลาดอ่ะก็คือต้องลองใช้เองเป็นเดือนๆเลยกว่าจะแบบ launch ออกมาเป็น product ในรอบต่าง
ก็คือทำเองใช้เองขายเอง
ๆ
ถูกไหมครบทุกอย่างเพราะว่าจะเห็นหน้าแบบใน
ถูกเธอ
Instagram เนี่ยขวัญคือรีวิวของตัวเองทั้งหมดเลยฉันชอบมากฉันชอบอะไรรู้ไหม
อะไร
ลิป
ไม่อยากเมาลิปเลย
<laughs> ทำไม มันอึกอักอะไรลิปนี่
คือมันเป็นเหมือน product ตัวแรกๆที่พี่ขวัญน่ะแกออกมาตั้งแต่เริ่มทำแบรนด์ UC Cosmetic ก็คือเนี่ย product ก็จะเป็นสวยงามเหมาะกับผู้หญิง
หมุนให้ด้วยฉันหมุนให้ด้วย
เออ
<laughs> ขายเก่งไหม
<laughs> เป็นเธอเธอชอบไหมล่ะ
ฉันชอบคือไอ้ตั้งแต่รูปทรงเนี่ยมันดูแบบหรูหราแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วตัวเนื้อมันอะดีมาก
รูปทรง เขาบอกเป็นเนื้อ matte ทาแล้วก็ไม่ตกร่องและที่สำคัญเคยลองแล้วถ้าไม่ใช้รีมูเวอร์เอาไม่ออก
ถูกค่ะ ล้างไม่ออก อย่างนี้ก็จูบแล้วไม่หลุดเลย
ถูกเอาไม่ออกจริงๆฉันจูบมือตัวเอง
เธอไปจูบมาแล้วเหรอเธอมาถูกเถอะ อ่ะที่ขอดูเนื้อมันนิดนึง
เขาบอกเป็นเนื้อซาติน
จริงเหรอหมุนยังไงอะเธอบ้านนอกปะ
อืม <laughs> ฉันเหนื่อยกับ่เขา
นี นี่นะคะ ก็เป็นเราลองได้ใช่ปะ
ลองได้ลองได้
เราลองได้ค่ะคุณผู้ชมขอลองตรงนี้กันเนาะ
อาจให้ดูเนื้อ
หุยเนื้อเป็นแบบครีมครีมแต่แน่นมากอะ
ถูกเขาบอกมันจะไม่ตกร่อง
pigment ดีมากเลยอะอ่ะโชว์คือสีเนี้ยมันใช้ได้กับทุกลุคเลยค่ะสำหรับอ่ะเราคนทำงานใช่ไหมไม่ได้ต้องการลุคจัดจ้านมากก็สีนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ UC ตัวนี้
เขาได้รับการการันตีจากประเทศฝรั่งเศสแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
นี่นะคะตัวนี้อ่ะนี่คือ
ทุกชิ้นเลย
เนาะตัวนี้ อ่ะ
ลิฟ matte
lip matte ชุบ
นี่กล่องเขาก็หรูหรากล่องเขาหรูหรากล่องเขาหรูหรา
สวยนะ คือมันเป็นสีทองเป็นแบบกล่องดูดีอะตัดขอบกันอ่ะมีอีกเราไม่ได้มีมาแค่ลิปสติกนะคะเพราะว่า
ถูกต้อง
จะสวยทั้งทีมันทาปากอย่างเดียวมันสวยมันไม่ครบอะสวยแหละ แต่สวยไม่ครบอะเธอ
อะไรอีกมีอะไรอีก
เขาเรียกว่าสวยไม่เสร็จ
มีอะไรอีก
อ่ะและอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะเธอก็คือ
<laughs> ฉันรีบหยิบ
ไฮไลท์สำคัญ
<laughs> ฉันรีบหยิบ
ชอบใช่ไหมอันเนี้ย
นี่ดู อ่ะให้ดูตัว body
packaging body ก็บอกเลยว่าเนี้ยออร์แกนิกคือไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆ
อ่ะ
แล้วขวัญเนี่ยก็เป็นคนที่คิดค้น ทดลองเองด้วย ใครที่เป็นคนที่แพ้ง่ายเนาะคิดว่าเหมาะกับแป้งตัวนี้แหละ เพราะว่าไม่มีสารเคมี
ถูก
ส่วนใหญ่คนที่แต่งหน้าเนี่ยก็จะกลัวว่า เอ๊ะจะเป็นสิวหรือเปล่า แพ้หรือเปล่า แต่ตัวเนี้ยเราเชื่อนะว่าไม่น่าจะก่อให้เกิดการแพ้ได้อะ
ใช่เพราะนางก็ใช้เองอะเนาะ
ฉันจะ test ฉันจะลองแตะดูว่าแบบติดนิ้วเราไหม ถ้าติดนิ้วแสดงว่า pigment เขาแน่นมาก
เธอเชี่ยวชาญเนาะเป็นเพื่อนกันมาฉันเพิ่งรู้
นี่ เอาฉันแต่งหน้าทุกวันค่ะคุณผู้ชม ลอง test ดู รูดปุ๊บเห็นไหม คือติดที่เนื้อเราเลยเนี่ยคืออยู่ทนอะเอาง่ายๆเนี่ย
ดีไหม
แล้วพอเราเกลี่ยเกลี่ยดู
เกลี่ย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 ง่ายไหม
คือเนียนเลยเห็นปะเนียนไปกับผิวเลยเกลี่ยง่าย
อ่ะเกลี่ยง่ายอีก
แล้วก็ติดทน
เออ ถูก
คือเหมาะ เพราะว่าประเทศไทยคือถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หน้าเราจะละลาย หน้าเราจะแบบหลุดไปเลยหรือเปล่าอย่างนี้นี่คือไม่ลอก
ถูก แล้วคือยกขึ้นมาใช้เนี่ยคือไม่อายไม่อายใคร
ไม่อายไม่อายใครตลับเก๋มาก
ว่า product เขาสวยอ่ะเธอดูดิอ่ะ
อ่ะเก๋มากอ่ะให้ดูอ่ะมีกล่องมีอะไรอ่ะ
สวยเห็นไหม กล่องกล่องอ่ะเออ
อันนี้นะคะ
เขาต้องทำสวยเพราะเขาส่งออกต่างประเทศด้วยเธอตลาดต่างประเทศนะหรูหรา
อันแน่นอน อ่ะโอเคอะยังไม่หมด
เออ่
ฉันบอกเธอแล้วเมื่อกี้นะ ว่ามีลิปมีแป้งแล้ว
วันนี้ชวนมาดู React MV กะว่าเอ้ยเพื่อนเรามาเมา MV กัน
อ่ะยังไง
แล้วก็เรามาเมาข่าวบันเทิงกัน
อืม
สุดท้ายคน เครื่องแต่งหน้ามาให้ฉันขนาดนี้เลย
เอาแน่นอนมันต้องเป็นอย่างนั้นเธอเพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองใช่ป่ะถ้าเป็นคนอยู่หน้าจอแบบเนี้ยมันก็ต้องสวยป่ะ
ขอโทษเพื่อน
<laughs> ใครอยากได้โทรไปหาคุณขวัญนะคะ
ถูกต้องขอกดหน่อย
อ่ะ
โอเคอ่ะวันนี้ครบรสจริงๆสำหรับโอ้โหบันเทิงก็ตรงตามคอนเซปต์รายการเนาะ
อ่ะ ใช่ พบกับพวกเราได้ในโอ้โหบันเทิงนะคะ
ถูก ใช่แล้วก็ติดตามได้ที่ทุกช่องทางออนไลน์เลยของคมชัดลึกละกัน
ใช่
วันนี้เราทั้งสองคนก็ต้อง bye bye เพื่อนๆไปแล้ว
เดี๋ยวมาโอ้โหกันใหม่ค่ะ
ถูกต้อง
จะมีอะไรว้าวๆหรือมีอะไรแบบมานำเสนอในช่วงท้ายรายการอีก ก็เดี๋ยวมาโอ้โหกันอีกทุกวันจันทร์พุธศุกร์
เป็นรายการที่ ไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย ไม่มี <laughs> อ๋อมี
<laughs> ใช่เธอ มีความบันเทิงแน่นอนแล้วเจอกันวันพุธวันนี้ไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ถูก วันนี้ไปแล้วนะคะ หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย